ใจ ข้างในจริงๆใหญ่แม่ทำสิ่งสามสิ้น ผมเป็นลูกคน ไม่ใช่ลูกหมา ใครเล่า จะกล้า เก็บกิน
กิน มึงหิวมากเหรอมึงจะกินหรือไม่กิน
มันเปื้อน
จะกินหรือไม่กินมึงจะกินหรือไม่กิน ไปกินกินเข้าไป กินอีเทง อีเทงทำไมกล้าดีฮะมึงกล้าดีเลยค่ะกู
แล้วมึงทำอะไรนะ
เว้ย โอ้ยอีเทงอีเทง
ทำไม
อีเทงอีเทงอีสันดาน
โอ้โห มาแล้วครับนางบุญทิ้ง
ทำน้องกูเหรอนี่ไงนี่ไง
อ้าวอ้าวอ้าวเออเดี๋ยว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 ทิ้งอีทิ้ง
ตอนนี้ตอนนี้เรียนมอยู่นะครับบุญทิ้งเรียนม
ทิ้ง ทิ้ง
ทำไมล่ะพี่
รังแกสัตว์ทำไมลูก
เฮ้
ป้า กูนางฟ้าแม่ทุนหัว
นี่นางนางคว้าเหรอเนี่ย
นางฟ้า
โอ้นางคว้าแล้วอีควาย
มึงว่าไง
เอาแล้วแล้ว
มึงอยากโดนด้วยคนเหรอมึงอยากโดนด้วยคนเหรอ
โอ้ โหผักด้วยผักด้วยผัก
ฮะ กูเราไม่ได้ยังรู้เปล่าฮะ
อย่าไปยอม
มึงอยากกินเปล่าฮัทดอกมึงอยากกินไหม
ฮอทดอก
มึงอยากกินไหม
ฮอทดอก
ขวัญ
อะไร
มึงอย่าให้กูแข็งแรงนะ
พี่อย่าไปยอมมันพี่
เอาไหม
ถ้ากูถ้ากูแข็งแรงนะมึงเอ้ย
เอาเลย
เอาไหม
มึงจะพึด
โอ้โห ถ้าพึดมึงก็ไม่ไหวแล้วล่ะเพื่อน
ดาด อย่างมึงมีแรงตดก็ดีแล้ว
จริงรังแกน้องได้ไงวะ
มึงมาห้ามกูทำไม
แม่
ทำไม
แม่แพ้สยามแม่ทำน้องหนูทำไมเนี่ย
เออ
นี่
มึงอย่ามาทักกูนะ
โอ้โห
น้องมึงใครคำสั่งกู
มึงถือว่ามึงใหญ่กว่าเหรอ
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ ย
รากฐานกูดีกูมั่นคงกว่า
โอ้โห
อืมทิ้งทิ้งถ้าผักไม่ถนัดให้พี่ผักก็ได้
แต่ ไม่ต้องเลย
เฮ้ย
มือมึงไม่ถึงเขาหรอกสั้น
ไอ้ทิ้ง
มึงอยู่เฉยๆเลยพี่มึงอยู่เฉยๆเลย
ว่ากูชอบคำเมื่อกี้
อืม
มันสะใจอยู่ในใจบอกไม่ถูก
แม่ง สาธุถ้ามันจะมีผัวจะคนขอให้แม่งได้สั้นๆคือฉัน
เฮ้ย
โอ้โหโอ้ยังยังมีกำลังใจอยู่ด้วย
กูไม่เอาหรอกเป็นตัวเป็นตนกูจะเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
เฮ้ย เอาอย่างพี่เลยเนาะไม่มีเป็นตัวเป็นตนกะเละกะละร้อยฝ่า
อืม
เอ้ย
อืม
นี่มึงทะเลาะกับเขาไม่ได้อยู่ของเขา ทะเลาะ
ไอ้เฮง
ทำไม
มาห้ามกูทำไม วันนี้น้องขัดคำสั่งกูกูบอกให้มาทำงานก่อนถึงจะได้กินข้าวแต่มันเสือกมากินข้าวก่อนไงล่ะ
แต่น้องหนูก็ทำทุกอย่างแล้วไม่ใช่เหรอ
กูไม่สนใจ
หนูเห็นหมดแล้ว ว่าแม่ทำอะไรอยู่
ทำไม
กูทนไม่ไหวแล้วไป
อ้าวอีเทง
โอ้ยเดี๋ยว
มึงทนไม่ไหว
กูทนไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวมึงก็บาดทะยักกินไม่รู้ตัว
วางดีๆแล้วก็หายเข้าไปข้างในหรอก
กูไม่กลัวมึงไม่ต้องกลัวกูฉีดยาบ้ามาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ คิด
ระหว่างด้ามดาบกับขามึงเนี่ยอันไหนมันใหญ่กว่ากัน
โอ้โหเด็กเด็กเด็กเพิ่งกำเนิด
มึงไม่ต้องมามองรูปร่างกูมึงมองนี่
อืม
อีเทค
อืม
ทำไม
มึงกล้าทำกิริยาต่ำๆอย่างนี้กูเหรอ
แม่
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
กูรู้ว่ามึงเป็นใคร
มึงรู้มึงกล้าทำได้ไงอะ
กูรู้ว่ามึงเป็นใคร
อืม
ผลักเขาทำไม
แต่กูทนไม่ไหว
ผลัก ผลัก
อืม
ทนไม่ไหว
เขา
กูบอกแล้วใช่ไหม
ทำไม
ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามมันจะรังแกกูกูทนได้แต่ถ้ามึงทำน้องกูกูทนไม่ได้
ทนไม่ได้
เอา
อ่ะ
ทนไม่ได้แล้วมึงจะทำทำไมมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรอีกที
ทำไมเหรอ
มึงจะทำอะไรกูฮะ
จะทำไม
ฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ฮะฮะมึงทำไมฮะ
มึงสู้กูได้เหรอ
เออ
มึงจะทำไม มึงลองดูอีกทีมึงลองดู
อ่าอ่าใจเย็น
มึงลองดู
อ่ะให้กูยืนตรงกลางก่อน
เฮ้ย
โอ้ไอเวนนี่มึงก็อยากจะเป็นอาหารของเขาตลอด
อืมเผื่อจะอร่อยกันบ้าง
อีทิ้ง
ทำไม
ในเมื่อวันนี้มึงกล้าทำกูขนาดนี้งั้นมึงกับกูตายกันไปข้างนึงเลย
อ้าวกูไม่ได้มึงไม่ได้
อ้าวทิ้งลุย
เอาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย
อีทิ้งเออทิ้งลุยเออตี
ทำไมล่ะ
ทิ้งลุย
ปล่อยเขาโอ้
โอ้ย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 
อีแม่เป้งเอ้ยเอาแล้วมวยปั๊บมวยปั๊บขนีบขนีบรัดขาควยขาควยขาควยเออทิ้งโอ้
โอ้โอ้โหแม่งโอ้โห โอ้โห แม่งเออทิ้งอีทิ้งทิ้งอีทิ้ง
โอ้ โอ้มาแล้วเอาอย่าจับเขาอย่าจับเขาอย่าจับเขา
โอ้ดึงเขาดึงเขา ดึงเขา โอ้ยหลุดเอาเขาหลุด
โธ่ทิ้งเขาทำไม
โอ้โห ต่อยเออ
โอ้ โอ้
ต่อยเออ
ยโอ้ยมวยหญิงเว้ยโอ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 ้ยเอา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 ตี
ทิ้งตีเขาตีตีเขาตี
ตี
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 มึงจะเชียร์ทำหาอะไร
เอาแล้วอ่า
เชียร์เชียร์น้องดิ
อ้าวกูโทษทีแม่
โอ้โห
แม่เจอพี่ทิ้งด้วยล็อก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 โอ้โหกูยัง
ทิ้งตีทิ้งตี
โอ้
ตี
ทิ้งโอ้โห ยกขามึงยกขาสูงปีพาดเห็นหมดแล้วโอ้ โอ้ โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วเอาแล้วเอาแล้วให้มึงทิ้งสู้เขา
ตี ตี
ทิ้งเขาก่อนเอาเอาเอาตายล็อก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 
ล็อกล็อกใจเฮ็ดล็อกใจเฮ็ดล็อก
โอ้โห
โอ้ย กูเห็นมึงเล่นกันแล้วกูโอ้กูอยากป่วย ทุบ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 
เออเออ
กูจะเชียร์ทำไมวะเนี่ย
โอ้โห ทิ้งโอ้โหเฮ้ยมึงดึงอะไรมาเนี่ยโอ้โหล็อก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 
ตีทิ้งตีทิ้ง
ล็อกล็อก
ล็อกคอล็อกอ้าว
เอาอีกแล้วเป็นภาระเขากัดหู
โอ้โหแม่งกัดหูด้วย
กัดหู นี่ไหมหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
เออใจเย็นทิ้ง ทิ้ง ไปแล้วลูกไปแล้วลูกจัดการเลยเอาแล้ว
ทิ้ง
กูเฮ้ยทิ้งเฮ้ยเฮ้ยตามไปดู
อ้าว ไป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 